大家好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับคุณครูอันอันในวิชาภาษาจีนชั้นอนุบาล 3 สัปดาห์แรก สัปดาห์นี้ครูอันอันจะมาสอนภาษาจีนในหน่วยการเรียนรู้เรื่องแรกรับประทับใจ 初次见面 ครูอันอันจะมาสอนการทักทายภาษาจีนในชีวิตประจำวันว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนั้น ก่อนอื่นเรามาร้องเพลงจีนแล้วก็มาเต้นกับครูอันอันนะคะ你准备好了吗？ Are you ready? Yes, yes, yes. 一、二、三。你好，你好，点点头，一二三，你好，你好，笑一笑，ยิ้มหวานๆ你好，你好，拍拍手，一二三，你好，你好，啦啦啦啦啦，耶，啦啦啦啦啦，耶耶耶。耶耶耶，我们都是好朋友เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ拍手ตบมือกับตัวเองค่ะ很棒เมื่อกี้ใครร้องเพลงจีนแล้วก็เต้นพร้อมกับครูอันอันครูฮันไนกดไลค์ไปเลยค่ะ เข้าสู่บทเรียนในหน่วยการเรียนรู้เรื่องแรกรับประทับใจ初次见面วันนี้ครูอันอันจะมาสอนการแนะนำตัวภาษาจีนแบบง่ายๆกันนะคะ我叫ตามด้วยชื่อของนักเรียนค่ะ我แปลว่าฉันเจียวแปลว่าชื่อ อย่างเช่น我叫安安ฉันชื่ออันอัน นักเรียนลองแนะนำตัวกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านกันนะคะคำศัพท์ภาษาจีนเรื่องการทักทายในชีวิตประจำวันมีคำศัพท์อะไรบ้างเรามาเรียนด้วยกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง第一คำว่า你好พูดตามครูอันนะคะ你好แปลว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ นักเรียนสามารถใช้คำว่า你好ได้ทุกช่วงเวลาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเช้าเที่ยงเย็น อย่างเช่นเวลานักเรียนเจอเพื่อนๆนักเรียนก็ทักทายเพื่อนๆว่า你好你好สวัสดี สวัสดี ต่อไปค่ะข้อที่สอง第二คำว่า老师好พูดตามครูอันนะคะ老师好แปลว่าสวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู อย่างเช่นเวลานักเรียนเจอคุณครูอันอันหรือว่าคุณครูคนอื่นก็ตามนะคะ นักเรียนสามารถทักทายคุณครูคำว่า老师好แปลว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม第三คำว่า谢谢พูดตามครูอันอีกครั้งนะคะ谢谢แปลว่าขอบคุณ เวลาที่ผู้ใหญ่ให้ของให้กับนักเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณครู คุณพ่อคุณแม่นะคะ นักเรียนก็กล่าวขอบคุณกับผู้ใหญ่คำว่าเสี่ยเสียแปลว่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่4第四คำว่า再见พูดตามครูอันอีกครั้งนะคะ再见แปลว่าแล้วพบกันใหม่ อย่างเช่นเวลานักเรียนจะกลับบ้านเลิกเรียนคุณพ่อคุณแม่มารับนักเรียนแล้วนักเรียนจะลาเพื่อนๆนักเรียนก็ลากับเพื่อนๆคำว่า再见再见แล้วพบกันใหม่บ๊ายบายเองค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆภาษาจีนไม่ยากเลยใช่ไหมคะแถมสนุกด้วย สัปดาห์แรกวันนี้ครูอันอันมีการบ้านให้กับนักเรียนที่น่ารักของครูอันอันทุกคนเลยนะคะ ก็คือแถม ใบงานวิชาภาษาจีนชั้นอนุบาล 3 ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ ภาษาจีนคำว่าเหล่าชื่อหาวแปลว่าสวัสดีครับคุณครูสวัสดีค่ะคุณครูให้คุณพ่อคุณแม่ฟังสัก3รอบนะคะหลังจากนั้นให้นักเรียนระบายสีเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงให้สวยงามนะคะที่สำคัญให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลนะคะตามด้วยชั้นของตัวเองค่ะคนไหนทำได้สวย ตั้งใจโดนใจครูอันอันครูอันมีดาวคนเก่งให้นักเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วค่ะแล้วเจอกับครูอันอันในวิชาภาษาจีนในคลิปต่อไป สวัสดีบ๊ายบายเจเจียนสวัสดีค่ะ